ครับวันนี้ก็จะมา ดูว่า แป้ง2กิโลนะครับเราจะขายได้ทั้งหมดกี่บาทตอนนี้ผมขายไปแล้ว3กระทงนะครับมองเห็นไหม ก็ได้ตังค์นี่แหละครับ วันนี้3กระทงแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ผมจะขายได้ กี่บาทครับ ตอนนี้ก็เราเทใหม่ๆนะครับ ก็เทเสร็จใหม่ๆ เพิ่งขายได้3กระทงนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปยอดให้ดูนะครับวันนี้ว่า2กิโลเราจะขายได้เยอะขนาดไหน เหลือกำไรเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นี่ทำเลที่ผมขายนะครับตรงนี้นะครับทำเลที่ผมขาย จะเป็นถนนนะครับ ถนนหน้าบ้านของผมเองนี่แหละครับ นี่
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นบ้านผู้ใหญ่นะครับนี่ครับตรงนี้
ตลาดเสริมสวย
เป็นย่านผู้ใหญ่
ร้านเสริมสวยของเขา
นี่ครับหน้าร้านของผมครับเป็นอาชีพขายขนมครกก็อาชีพเสริมนะครับ
อาชีพเสริม
ตรงนี้เป็นร้าน ชุดแต่งงานนะครับ
ฟิตติ้ง
ถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยของภรรยาผมเองคือ แกจะทำเสริมสวยด้วยนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นร้านเสริมสวยของผม ร้านทำผมนะครับตัวนี้เป็นร้านทำผมตัวนี้เป็นร้าน
ชุดห้องชุดห้องชุด
เช่าชุดนะครับเช่าชุดเป็นห้องชุดเช่าดอกไม้ แล้วก็พวกเป็นพวกดอกไม้พวกแต่งหน้า
ตกแต่งสถานที่ทุก อย่าง
เนี่ยครับเป็นร้านเสริมสวย ตอนนี้ก็ให้ลูกทำนะครับลูกก็ทำเสริมสวยอยู่ข้างใน ออกนอกเรื่องไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวมาดูครับมาดูต่อครับผมขายอยู่ตอนนี้
อาชีพเสริมของเรา
ผมขายอยู่2กิโลครับ เดี๋ยวมาดูสรุปยอดครับผมจะ ได้ยอดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับเพราะวันนี้ผมผสมน้อยไม่ได้ทำเยอะนะครับผมทำแค่2กิโลเพื่อจะทำคลิปให้พี่น้องดู ว่า ผมจะขายได้เท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับอยู่ติดทางนะครับ ถนนตรงนี้เป็นถนนทางออก ไป อำเภออุทุมพรนะครับ ไปตรงนี้ เนี่ยครับตรงนี้ เนาะก็ดูกันออกนะครับนะผมขายอยู่ที่ไหนนะครับ ตรงที่ผมขายนะครับ ใครที่อยากขายหรือว่าอยากทำเป็นอาชีพก็ทำได้นะครับไม่ต้องจำเป็นว่าเราจะต้องไปขายที่ตลาดนัดหรือว่า ตลาดสด ถ้าเราไม่มีที่ยังไง ก็ไป แวะดูหรือว่าตรงที่แบบติดถนนมีชุมชน มีคนเดินผ่านเราก็ขายได้แล้วครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปยอดให้ดูนะครับ ตอนนี้ขนมครกก็ยัง เทใหม่ๆยังไม่สุก เดี๋ยวจะมาสรุปยอดให้ดูว่าตอน หมดประมาณกี่โมงแล้วก็ขายได้เท่าไหร่นะครับ 300 400 500 600 700ครับ700 700 10 20 30 40 10 20 30 40 50 60 70ขายได้ทั้งหมด700เท่าไหร่นะ40 50 60 70 770 บาทนะครับทั้งหมด ทีนี้เราจะมาหักค่าแป้งค่าน้ำตาลออกนะครับ คือผมซื้อเมื่อเช้านี้ผมซื้ออยู่ที่ประมาณ247 บาท247 บาท หักออก200นี่200หักออก200 220 30 40 47 บาท เนี่ยตัวนี้ก็คือกำไรนะครับที่ผมได้วันนี้ นี่กำไรที่ผมได้ คือ523 บาท กำไรก็คือ523 บาทนะครับ สำหรับใครต้องการขายนะครับ ก็หัดฝึกทำนะครับฝึกทำแล้วก็รีบขาย กำไรก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีกำไรก็พอใช้ได้นะครับใช้ได้ประทังชีวิต ได้เลยแหละครับ ผมก็ขายวันนี้ก็ขายแค่2กิโลแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะขาย3กิโลนะครับเดี๋ยวจะทำแบบ3กิโลให้ดู ผสมแป้งนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับติดตาม ว่า คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับเดี๋ยวฝากด้วยนะครับขอจบคลิปไปเท่านี้ขอบคุณครับ